ในส่วนของการทำ Boolean นะครับผมหรือว่าโปรแกรมอื่นอาจจะเรียกว่า Pathfinder นะครับ ก็คือการนำ shape สอง shape นะครับผมเข้ามาทำการรวมกันหรือว่าตัดส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกไปนะครับ เรามาดูวิธีการทำตัว Boolean นะครับ ซึ่ง Boolean เนี่ยจะใช้กันอย่างมากในเรื่องของการทำตัวไอคอนนะครับ ผมมีวงกลมสองรูปนะครับ ผมจะใส่สีเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็วงกลมอีกรูปหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะนำวงกลมตัวนี้มาทับกันนะครับผมโอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกตัว Object วงกลมทั้ง สอง ตัวนะครับ ที่ทาง toolbar ด้านบนนะครับ เราจะเห็นตัวไอคอนของ Boolean นะครับ เราคลิกลงมานะครับผมมันก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ผมก็มี Union นะครับ Subtract นะครับผม Intersect แล้วก็ Exclude นะครับ ตัว Union เนี่ยตอนที่เราเลือกนะครับผมมันก็จะทำการรวมตัว Object ที่เป็นวงกลมของเราเข้าด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัว subtract นะครับผมก็คือมันจะตัดในส่วนของตัวที่อยู่ทับมันหรืออยู่ layer ด้านบนออกไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว intersect นะครับผมมันก็จะเลือกเฉพาะส่วนของตัว Object ที่มีการทับกันอยู่นะครับผมหรือว่ามีส่วนร่วมด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะเลือกเอาสีของตัว Object ที่อยู่ด้านบนลงมานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือตัว exclude นะครับผม exclude เนี่ยก็จะตัดส่วนที่ตรงที่มันอยู่ร่วมกันออกไปนะครับผมก็คือจะตรงข้ามกับตัว intersect นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในการทำ Boolean นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทำตัวอย่างไอคอนให้ดูนะครับ ผมก็จะเป็นตัวอย่างของตัวไอคอนโปรไฟล์แล้วกันนะครับ ผมก็จะสร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับตัวโปรไฟล์ของผมเนี่ยมันก็จะมีหัวนะครับ แล้วผมก็จะตัดตัวที่อยู่ทางด้านล่างวงกลมนี้ทิ้งนะครับ เราก็จะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มาวางทับตัววงรีของเรานะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็เลือก Object ทั้งสองตัวนี้นะครับ เราก็เลือกในส่วนที่จะตัดทิ้งนะครับ ผมก็คือ subtract นะครับผม โอเค เราก็จะได้ในส่วนของตัวแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกวงกลมนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นหัว อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือก Object ทั้งสองตัวนี้นะครับ ที่ Boolean นะครับ เราก็เลือกเป็น Union โอเค แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ตัวไอคอนโปรไฟล์แบบง่ายๆนะครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของตัวการทำ Boolean นะครับ